สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Phillip จัดให้นะครับเป็นประจำทุกวันแรกของสัปดาห์นะครับโดยที่รายการนี้เนี่ยเราจะแนะนำหุ้นสักประมาณ2ตัวนะครับสำหรับระยะเวลาการลงทุน10วันทำการนะครับสำหรับในหุ้นตลาดทั่วไปในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเป็นลักษณะ sideway down นะครับก็อยู่ในงวดสุดท้ายแล้วล่ะครับสัปดาห์นี้ผมคิดว่าอาจจะต้นสัปดาห์หน้าก็หมดละในเรื่องของผลประกอบการเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากงบหลายๆตัวที่ออกมาดีก็มีแรงขายทำกำไรอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เราจึงนำเสนอหุ้นที่เราคิดว่าจะมีผลประกอบการที่ดีต่อเนื่องไปถึง Q1 นะครับแล้วก็ราคาหุ้นไม่แพงมากนะครับสำหรับมีอยู่2ตัวในสัปดาห์นี้นะครับตัวแรกเป็นตัว CPN นะครับ CPN นี่ก็จะเป็นทรงหุ้นคล้ายๆว่าถามว่ายังดีมากไหมก็ยังไม่ดีนะครับแต่อยู่ในสถานการณ์ที่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า CPN เป็นหุ้นห้างนะครับคือเปิดศูนย์การค้าให้เช่าพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยโดนทั้งโควิดนะครับแล้วก็ดูจาก ปริมาณการสัญจรที่เข้ามาในห้างลดลงเขาก็ต้องมีการให้ส่วนลดกับผู้เช่านะครับสำหรับในปีนี้เนี่ยเราคิดว่าสถานการณ์น่าจะค่อยๆดีขึ้นดูจากทรงหุ้นน่าจะคล้ายๆกับหุ้นโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าดูจากสถานการณ์โควิดเริ่มมีวัคซีนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ปัจจัยภายนอกที่กระทบกับผลการดำเนินงานของเขาก็จะกลับด้านนะครับปีนี้ก็น่าจะเป็นทรงที่ดีขึ้นนะครับเราก็คิดว่าในปี ในงบที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าดีไหมก็เฉยๆนะครับดูจากผลกำไรปกติเนี่ยก็ประมาณเท่ากับคาดแต่กำไรสุทธินี่น่าจะต่ำกว่าคาดถ้าดูไปในปีนี้นะครับใน quarter ที่1เนี่ยก็จะเริ่มมีกิจกรรมเข้ามาแล้วนะครับอันหนึ่งที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่คนชอบเก็งกำไรในหุ้น CPN คือการขายโครงการเข้ากอง property fund นะครับหรือว่ากอง REIT นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ตั้งธงจะขายมารีนาพัทยากับเซ็นทรัลลำปางนะครับก็คิดว่าน่าจะทำอะไรได้ดีใน quarter 1นะครับ น่าจะเร็วๆนี้ครับอาจจะมีการเก็งกำไรส่วนนี้เข้ามาเพราะอันนี้เนี่ยน่าจะมีกำไรอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ล้านนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยผลประกอบการได้ดีเพราะว่าผลประกอบการเนี่ยต้องรอเวลาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะค่อยๆฟื้นตัวการให้ส่วนลดเนี่ยก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากทรงกำไรปีนี้เนี่ยน่าจะดีขึ้นจากการที่การให้ส่วนลดกับผู้เช่าลดลงแล้วก็มีกำไรเกณฑ์นะครับในส่วนของการขายสินทรัพย์เข้ากองนะครับดูจากราคาหุ้นก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ดูราคาหุ้นที่คนทำเนี่ย จะทำกัน 55 ปลายๆทั้งนั้นนะครับดูจากทรงหุ้นในเชิงกราฟนะครับเราก็จะเห็นว่าจะ sideway ประมาณ 50-55 ตอนนี้อยู่ 50 ต้นนะครับอาจจะเป็นจุดเข้าที่ดีนะครับในการเล่นเก็งกำไรประกอบกับในช่วงที่ผ่านมามีการเล่นเก็งกำไรในหุ้นที่ได้ผลประโยชน์ที่ดีนะครับจากการที่โควิดคลี่คลายมีวัคซีนเข้ามาอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ฝากไว้สำหรับตัว CPN นะครับสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว TTA TTA ทรงหุ้นก็จะเป็นลักษณะโมเมนตัมนะครับเพราะว่าธุรกิจหลักคือการขนส่งเรือนะครับการขนส่งแร่เหล็กถ่านหินผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรวัสดุก่อสร้างเหล็กนะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสินค้า commodity เพิ่มขึ้นนะครับประเทศจีนเริ่มที่จะ มีการเติบโตทางเศรษฐกิจดีขึ้นการใช้สินค้าเหล่านี้ก็มาใช้เป็นปัจจัยการผลิตก็จะมีมากขึ้นนะครับก็จะเป็นผลดีต่อ TTA เนี่ยนอกจาก quarter 4ยังดีแล้วนะครับ quarter 4เนี่ยดีจากดัชนีค่าระวางเรือของโดยขนาดเรือ 40,000 ถึง 6 ถึง 70,000 deadweight ตันนะครับฟื้นตัวนะครับทั้ง year on year และ Q on Q ก็จะช่วยหนุนค่าระวางเรือของ TTA เพิ่มขึ้นนะครับเรามองกำไรใน quarter 4นะครับที่155 ล้านเพิ่มขึ้น 8.9% year on year นะครับจาก quarter 4ปีก่อนนู้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นจาก quarter 3ที่เป็นขาดทุนนะครับเพราะการบันทึกรายการพิเศษนะครับถ้าไม่นับรวมนะครับเราก็มองเนี่ยว่าจะเติบโต 200% เพราะ quarter 3เนี่ยกำไรปกติอยู่ที่51ล้านทีนี้ถ้าล่าสุดเนี่ย ดัชนีค่าระวางเรือเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้หลังจากพ้นตรุษจีนมานะครับจากมกราถึง18กุมภาเนี่ยค่าระวางเรือก็ยังเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับเพิ่มขึ้น 91% จาก quarter 1ปีก่อนนะครับแล้ว 17% จาก quarter 4เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นแรงหนุนอยู่ในงบ Q1 นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของรายได้ค่าระวางเรือนะครับซึ่งค่าระวางเรือในตลาดนั้นอยู่ที่ 12,000 นะครับซึ่งในวันที่ 18เนี่ย กุมภาเนี่ยเราดูมาเนี่ย 15,000 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูค่าเฉลี่ยต่างๆแนวโน้มต่างๆเนี่ยดูแล้วผลประกอบการใน quarter 1ปี 64เนี่ยน่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในปีอุตสาหกรรมปีนี้ยังมีแนวโน้มที่ดีนะครับจากการคาดการณ์ของ Clarksons นะครับก็มองว่า demand จากการขนส่งสินค้าเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับดีกว่า supply นะครับ supply เนี่ยโตแค่ 1.3% demand โต 5% ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยการขนส่งไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับมีปัจจัยทางด้านโควิด นะครับเข้ามาปีนี้ทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายเราคิดว่าก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะมีโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องในปีนี้นะครับแล้วดูจากการค้าการขายในโลกนี้อาจจะเปิดมากขึ้นกว่าปีก่อนนะครับก็ฝากไว้2ตัวนะครับในตัว CPN ก็จะเป็นในเรื่องของ Swing Trade นะครับหุ้นที่เข้ามาใน band ที่ต่ำแล้วก็ Fundamental ก็ไม่เลวนะครับเป็นหุ้นที่ เล่นโควิดคลี่คลายสำหรับตัว TTA เนี่ยเราคิดว่าการค้าการขายของโลกที่ดีขึ้นนะครับก็จะช่วยหนุนให้ผลประกอบการดีขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจธุรกรรม block trade เพื่อเพิ่มพลังการลงทุนนะครับก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ฝาก2ตัวนะครับ CPN กับ TTA นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนครับสวัสดีครับ